สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel คลิปนี้ก็เป็นพูดคุยสรุปประเด็นสำคัญของ Dragon Ball Super ฉบับมังงะตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เพื่อนๆสามารถอ่านฉบับเต็มได้ในเว็บไซต์หรือว่าแอปชื่อ Manga Plus ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android แบบถูกลิขสิทธิ์ได้เลยนะครับ โดยความเดิมตอนที่แล้ว หลังการต่อสู้ระหว่างกราโนล่ากับเบจิต้า เมื่อกราโนล่ากำลังจะใช้พลังเต็มที่เพื่อจัดการเบจิต้า ผู้เฒ่าโมไนโตะก็ได้มาห้ามการต่อสู้เอาไว้และบอกกราโนล่าว่าคนที่ช่วยชีวิตกราโนล่าไว้เป็นชาวไซย่ามีนามว่าบาดัก และชายคนนั้นเนี่ยก็มีหน้าตาเหมือนโกคูด้วย โมไนโตเนี่ยก็เริ่มเล่าอดีตของตัวเองครับ ตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด จึงมีชื่อว่าบาดักบิดาของโกคู ชื่อตอนเนี่ยเหมือนกับภาค โอ วี เอ เลยนะฮะ ย้อนไป สี่สิบ ปีก่อนณเวลานั้น ชาวซีเรียลกับชาวดานาเมกเคยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน จนกระทั่งวันหนึ่งคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวไซย่าภายใต้กองทัพฟรีเซอร์ก็ได้บุกมาโดยแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ รวมถึงการโจมตีของสมุนฟรีเซอร์ บ้านเมืองของชาวซีเรียลเนี่ยก็ถูกลิงยักษ์ทำลายล้าง ชาวนาเมกถูกเข่นฆ่าเป็นจำนวนมาก ซึ่งก่อนพวกเขาจะตายเนี่ยผู้เฒ่าสูงสุดของชาวซีเรียลได้มอบดราก้อนบอลสองลูกเล็กให้กับโมไนโตะ โมไนโตะจึงเป็นชาวนาเมกผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวบนดาวซีเรียล ชาวซีเรียลได้ใช้พลังจากดัชนีถ่วงเวลาพวกลิงยักษ์ไว้ กราโนล่าในวัยเด็กก็ได้วิ่งหนีลิงยักษ์ตัวหนึ่งไปยังบ้านของเขาเพื่อหาแม่ แต่ก็มีลิงยักษ์ตัวหนึ่งตามไปดูสองแม่ลูก ซึ่งหลังคาเนี่ยก็พังลงมาครับ เมื่อกราโนล่าเห็นลิงยักษ์ก็สลบไปในขณะเดียวกันมีชายแก่ชาวซีเรียลสั่งให้ลูกน้องเนี่ยทำลายพระจันทร์เลย เขาก็เลยใช้พลังดัชนีจากสองนิ้วยิงใส่พระจันทร์ แต่ก็มีลิงยักษ์อีกคนเนี่ยมาขวางไว้ เขาจึงโดนลำแสงเฉียดที่หน้าผากข้างซ้ายเหนือตา และดวงจันทร์ของดาวซีเรียลเนี่ยก็ระเบิดไปครับ ทำให้ชาวไซย่าทั้งหมดบนดาวซีเรียลกลับร่างเป็นมนุษย์ดังเดิมครับ แต่ชาวไซย่าอีกคนเนี่ยก็เย้ยว่าถึงพวกเราเป็นลิงยักษ์เนี่ยก็จัดการแกได้อยู่ดี แล้วก็ฆ่าชาวซีเรียลคนนั้นไป ส่วนชาวไซย่าคนที่หัวเป็นแผลเนี่ยที่แท้เนี่ยก็คือเพื่อนของบาดักในเดอะมูฟวี่โบรลี่นั่นเองครับ เมื่อบาดักกลับร่างคนก็ได้เผชิญหน้ากับแม่ของกราโนล่า เธอได้ยิงพลังดัชนีจากนิ้วเฉียดชุดเกราะของบาดัก ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมชุดเกราะของบาดักข้างหนึ่งเนี่ยถึงหักไปครับ เมื่อบาดักเห็นแม่ของกราโนล่าทำให้ภาพในอดีตของบาดักผุดขึ้นมาโดยกีเนะภรรยาของเขาเนี่ยบ่นว่าบาดักเนี่ยหายไปไหนนานเลยนะ เขาก็เลยพยายามแก้ตัว แต่กีเนะก็ยังคงบ่นว่าลูกคนเล็กเกิดมาแล้วไม่รู้เลยเหรอ และอยากให้บาดักเนี่ยตั้งชื่อให้ลูกคนนี้ ส่วนราดิสในวัยเด็กเนี่ยกำลังเล่นด้วงเกี้ยวกวางกับเพื่อนอยู่ครับ เมื่อบาดักเห็นลูกคนเล็กในแคปซูล บาดักเนี่ยก็นิ่งไป กีเนะก็เลยถามว่าเคยเห็นเขามาก่อนหรือเปล่า เขาจึงพูดออกมาว่าคาคารอต เรียกเขาว่าคาคารอตก็แล้วกัน กีเนะได้ยินเนี่ยก็ชมว่าเป็นชื่อที่ดีนะ ขอให้ลูกโตขึ้นมาแข็งแกร่งนะคาคารอต เมื่อบาดักนึกถึงอดีตแล้ว เพื่อนของเขาที่เป็นแผลที่หัวก็บอกบาดักว่า ฉันกำลังตามหานายอยู่เลย ตอนนี้เนี่ยภารกิจเสร็จแล้ว และมีคำสั่งให้ถอนตัวด่วน บาดักจึงหันไปพูดว่างั้นเหรอ นายกลับไปก่อนเลยลีก ฉันอยากจะขอตรวจสอบคนเหลือรอดแถวนี้หน่อยนะลีกจึงบอกว่าก็ได้ แต่รีบมาเร็วๆหน่อยนะ ฟรีเซอร์เนี่ยกำลังจะมาที่นี่แล้ว เมื่อลีกจากไป บาดักจึงใช้สเกลเตอร์ตรวจสอบดูก็รู้ว่าสองแม่ลูกตรงนี้เนี่ยคือผู้รอดชีวิต จากนั้นที่ภูเขาอีกด้าน สเกลเตอร์ก็จับคนที่มีพลังห้าได้ บาดักเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้ไม่สิ การเคลื่อนไหวเนี่ยดูฉลาดกว่านั้น ในขณะเดียวกัน โมไนโตะก็เอาดราก้อนบอลไปใส่ในไห แต่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมา จึงเอาไม้เท้าดักตีที่ประตู เมื่อบาดักเดินเข้ามา ก็รับไม้เท้าที่พุ่งมาตีไว้ บาดักก็เลยถามว่าชาวดานาเมกงั้นเหรอ พลังของนายเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบสาม ดูเหมือนว่าจะสามารถควบคุมพลังและซ่อนได้งั้นสินะ เมื่อโมไนโตะเหลือบเห็นสองแม่ลูกด้านหลัง ก็เลยดีใจเพราะว่ายังมีชาวซีเรียลผู้รอดชีวิต แม่ของกราโนล่าจึงแนะนำตัวว่าฉันชื่อมูสลี่ ก็เป็นอาหารเช้าซีเรียลเหมือนกราโนล่านะฮะ พร้อมแนะนำลูกของเธอว่าชื่อกราโนล่า แล้วก็ขอร้องโมไนโตะว่าขอฉันซ่อนแถวนี้ได้หรือเปล่า โมไนโตะเนี่ยก็ยินดีครับและบอกว่าข้าชื่อโมไนโตะ บาดักจึงเตือนว่าเจ้าฟรีเซอร์กำลังมานะ โมไนโตะก็เลยถามว่าเจ้าคือชาวไซย่าไม่ใช่หรือไง ทำไมถึงช่วยพวกเราล่ะ แต่บาดักตอบเพียงว่าเราทำก็เพราะอยากทำเท่านั้นแหละ ฉันคงต้องขอตัวละ พวกนายมีชีวิตต่อไปให้ได้ละกัน โมไนโตะก็เลยถามว่าเดี๋ยวสิ ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยเนี่ย ขอทราบชื่อเจ้าก่อนได้หรือไม่ เขาก็เลยตอบว่าเราชื่อบาดัก เรื่องก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน กราโนล่าเนี่ยตกใจมาก ที่เขารอดเนี่ยเพราะว่าชาวไซย่าช่วยเอาไว้ โมไนโตะก็บอกว่าข้าเสียใจที่ปกปิดเจ้าไว้ แล้วก็บอกโกคูว่าเจ้าดูคล้ายกับบาดักมาก เจ้ารู้จักบาดักบ้างหรือเปล่าล่ะ โกคูก็เลยตอบผู้เฒ่าว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าคุณปู่โกฮังก็เก็บเรามาเลี้ยงที่โลกหน้า เราเลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชาวไซย่ามากนัก เบจิต้าจึงตอบว่าคาคารอต บาดักน่ะไม่ใช่ใครอื่นหรอก เป็นพ่อของแกยังไงล่ะ เมื่อโกคูได้ยินก็ตกใจฮะพ่อเราเหรอส่วนกราโนล่าโมไนโตเนี่ยก็ตกใจไม่แพ้กันครับ กราโนล่าเนี่ยรู้แล้วว่านี่คือลูกของคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ โกคูเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ บอกว่าเราไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับพ่อนักหรอกนะ เบจิต้าจึงตอบว่าการที่แกมีจิตใจอ่อนโยนก็คงเพราะว่านิสัยที่สืบทอดมาจากพ่อของแกงั้นสินะ กราโนล่าจึงถามโมไนโตะด้วยความโกรธว่าเดี๋ยวสิแล้วแม่ของฉันล่ะทำไมแม่ของฉันถึงไม่รอดล่ะ โมไนโตะก็เลยเล่าอดีตต่อครับก่อนที่บาดักจะเดินจากโมเนโตะไปเนี่ย เขาได้ขอรักษาแผลให้บาดัก ซึ่งบาดักเองเนี่ยก็แปลกใจว่า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าชาวนาเมกทำแบบนี้ได้ด้วย นี่คือของขวัญจากคนที่ทำได้แค่รักษาบาดแผลให้เท่านั้น แต่แล้วเนี่ยก็มีสัญญาณจากสเกลเตอร์ มีใครบางคนอยู่แถวนี้ด้วย เมื่อบาดักแอบดูที่ต้นไม้ ก็ได้เจอกับแก๊งฮีเตอร์ทั้งสี่คน บาดักเนี่ยก็ตกใจและอุทานเบาๆว่า มันคือเจ้าพวกแก๊งฮีเตอร์ โมเนโตะก็เลยถามว่าพวกมันคือใคร บาดักจึงตอบว่าพวกมันก็คือโบรกเกอร์ตัวกลางในการค้าขายดาวให้กับฟรีเซอร์ และก็กำลังจะขายดาวดวงนี้ เอเร็กจึงบอกว่ายอดเยี่ยม เจ้าพวกซีเรียลและนาเมกออกไปหมดแล้ว และให้เตรียมติดต่อพวกชาวชูก้า เพื่อมาต่อรองราคาของดาวซีเรียล และบอกพวกออยว่าฉันจะไม่ขายราคาต่ำกว่าแสนล้านโพแน่นอน ออยก็เลยถามว่าแล้วส่วนแบ่งให้กับกองทัพฟรีเซอร์ล่ะเท่าไหร่ดี เอเร็กจึงตอบว่าให้หนึ่งในสิบก็แล้วกัน มากิก็หัวเราะเพราะคิดว่าทำเงินง่ายได้เหลือเกินนะเนี่ย ส่วนเอเร็กเนี่ยก็พูดอย่างภาคภูมิว่าเจ้าพวกฟรีเซอร์ส่วนมากไม่ค่อยมีสมองที่พอจะรู้มูลค่าของดาวดวงนี้หรอก ตราบที่เจ้าฟรีเซอร์ไม่รู้พวกเรากำไรเห็นเห็น มากิจึงเตือนว่าเจ้าฟรีเซอร์มันฉลาดและแข็งแกร่งมาก ยังไงพวกเราก็ควรระวังไว้ด้วย สักวันพวกเราจะเหนือกว่าฟรีเซอร์ให้ได้ เอเร็กเองก็เห็นด้วยกับแก๊ส ในระหว่างนั้นมูสลี่ก็วิ่งเข้ามาพอดีและถามว่าพวกนั้นเป็นใครกัน แต่โมไนโตะก็ทำท่าจู้ปากจะเสียงดัง เอเร็กจึงพูดต่อไปว่าพวกเราฮีเตอร์จะใช้สมองความมั่งคั่งข้อมูลมากกว่าใช้กำลัง และวันของพวกเราก็จะมาถึง พวกเราต้อง play safe เอาไว้ จะไม่มีทางรับใช้เจ้าเย้นั่นตลอดไปหรอกน่า บาดักแอบได้ยินก็รู้ว่าเจ้าพวกนั้นคิดทรยศฟรีเซอร์งั้นเหรอ ในระหว่างนั้นกราโนล่าที่ตื่นขึ้น เห็นหางของบาดักก็ตะโกนว่าเฮ้ยชาวไซย่านี่นา ก็ทำให้ฮีเตอร์ได้ยินครับ โมไนโตะจึงรีบใช้พลังจิตทำให้กราโนล่าหลับไป บาดักก็หงุดหงิดว่าจบเบียกนั่นทำไมต้องตะโกนเวลานี้กันนะ เมื่อเอเร็กรู้ตัวแล้วก็ถามว่าใครอยู่ตรงนั้นน่ะ บาดักจึงบอกให้โมไนโตะเอาเสื้อคลุมมาให้ และแกล้งทำจะเป็นจัดการทั้งสองคน เอเร็กก็ทักว่าอ้อคนของเจ้าฟรีเซอร์เองเหรอ บาดักจึงแซงบอกเอเร็กว่าเรากำลังจะจัดการผู้รอดชีวิต เอเร็กจึงบอกว่าอ้าวก็จัดการเลยสิทำให้บาดักเนี่ยนิ่งไปครับและแซงบอกว่าชาวดาวนาเมกมีพลังประหลาดกว่าที่คิด น่าจะตรวจสอบอะไรสักหน่อยก่อนฆ่าเขา แต่เอเร็กเนี่ยก็ไม่รอช้า ใช้ปืนเลเซอร์ยิงหัวใจของมูสลี่ล้มลงไป เอเร็กก็เลยบอกบาดักว่าอ้าวฆ่าเจ้าเด็กนั่นกับชาวนาเมกเร็วเข้าทำให้บาดักเนี่ยโกรธจัดและยิงพลังใส่ครับ แต่แก๊สก็ใช้ barrier ป้องกันไว้ได้ เมื่อควันจางลงแล้วเอเร็กก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้านั่นมันลูกน้องฟรีเซอร์ไม่ใช่หรือไง ท่าทางโดนมันหลอกซะแล้ว ส่วนออยก็คิดว่ามันจะต้องไปซ่อนที่ไหนสักแห่งแน่ เอเร็กเองก็คอมเมนต์ว่าเจ้านั่นมันทำให้พวกเราเดือดปุดๆซะแล้ว ฝ่ายบาดักก็พาทั้งสามคนมาซ่อนในป่า โมไนโตะพยายามฮิวแผลที่ถูกยิงของมูสลี่ บาดักเองก็ขอโทษที่พลังของเขาเนี่ยไม่เพียงพอช่วยเหลือเธอได้ โมไนโตะก็เลยถามว่าเอาไงต่อดี บาดักจึงบอกว่าเจ้าพวกฮีเตอร์ต้องมาตามหาพวกเราแน่ ฝ่ายเอเร็กก็คิดว่าพวกมันจะต้องตาย แก๊สเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปจัดการพวกมันเอง ส่วนเอเร็กก็จะไปนัดพบฟรีเซอร์และให้แก๊สจัดการให้เสร็จ อย่าให้การตกลงยุ่งยากล่ะเข้าใจไหม พูดจบเนี่ยแก๊สก็บินออกไปครับ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันที่ยานของพวกฮีเตอร์ เอเร็กเห็นแก๊สกำลังมองอยู่ริมระเบียงก็ถามว่านายคิดถึงอดีตเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนงั้นสิ คนที่นายสู้ก็คือชาวไซย่าใช่ไหมล่ะ แก๊สจึงตอบว่าใช่ ทำให้เอเร็กตอบว่าฉันเข้าใจดี เดี๋ยวนายก็จะได้แก้แค้นแล้ว แก๊สเองก็ยืนยันว่ามันจะไม่เหมือนคราวนั้นอีกแน่ ตอนนี้ฉันแกร่งกว่าตอนนั้นแล้ว เอเร็กก็ตอบว่าแน่นอนนายได้ทำแน่ ถ้าให้ชัวร์แล้วก็ฉันคิดเผื่อไว้แล้วล่ะนะ แล้วก็หยิบดราก้อนบอลหนึ่งดาวออกมาทำให้แก๊สเนี่ยนิ่งไปครับ มากิก็เลยสั่งลูกน้องว่าเร็วเข้า อีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้ว เอาละไปหาดราก้อนบอลลูกที่สองกันเถอะ แล้วก็จบตอนไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ซึ่งอดีตของบาดักเนี่ยก็ยังเล่าไม่จบนะฮะ ก็ต้องไปต่อกันตอนหน้าตอนที่ เจ็ดสิบแปด ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา สี่ทุ่มในแอปมังงะพลัสเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ